และรถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลอย่างดีก็ขับน้อยแบบนี้ ผมว่าคุ้มค่ามากๆ เปิดโหมดสปอร์ตแล้วแตะนิดเดียวคือไปเลยจริงๆนะฮะรถยุโรปในราคารถญี่ปุ่น คุณจะได้สมรรถนะจัดเต็ม ขับสนุก ขับดี วี ไอ พี สุดๆ กับ Mercedes-Benz Bluetech Hybrid ซี สามร้อย คันนี้ ในราคาไม่ถึงล้าน พร้อมรับส่วนลดอีก หนึ่งแสน ทันที สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับจ่ามอยนะครับในลุคของสไตล์รถยุโรปนะครับวันนี้จ่าจะมาแนะนำนะฮะ Mercedes-Benz คันสวยๆ คันนี้เลยนะครับราคาไม่ถึงล้าน แต่คุณจะได้ขับ Mercedes-Benz เจ้า ซี สามร้อย Bluetech Hybrid คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Exclusive ด้วยปี สองพันสิบห้า นะครับประหยัดมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับไฮบริดนะครับจากอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่เราลองขับลองใช้มาเนี่ยสามารถทำระยะได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเบนซ์สวยๆไว้ใช้งานผมว่าคันนี้จะว่าน่าสนใจนะครับด้วยหลายๆเหตุผลนะครับที่เราควรจะใช้รถเบนซ์นะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ต้องการจะ ไว้สำหรับเจรจาธุรกิจเนี่ยผมว่าอย่างแรกเลยนะภาพลักษณ์เนี่ยได้เลยนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้แบรนด์ของเบนซ์ไปละ first impression หรือว่าลุคที่คนมองมาเนี่ยเฮ้ยคุณขับเบนซ์ว่ะ แต้มต่อในการคุยธุรกิจก็จะง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับในเรื่องของสมรรถนะ ช่วงล่างเอ่ยอัตราเร่งเอ่ยนะครับเบนซ์ตอบโจทย์มากๆนะครับ และในเรื่องของความปลอดภัย หายห่วงแน่นอนนะฮะด้วยโครงสร้างตัวถังนะครับสไตล์รถยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอฟ นะครับความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนกังวลเลยก็คือในเรื่องของอะไหล่แพงนะครับเมื่อก่อนอาจจะใช่นะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของรถยุโรปเราใช้งานกันแพร่หลายมากขึ้นอะไหล่หาง่ายขึ้นและไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรา ทีเคออโต้คาร์ สอง เนี่ยก็จะมีร้านอะไหล่ที่คอยดูแลรถยุโรปนะครับเราสามารถนำเข้าไปที่ร้านที่ไว้ใจได้นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงเลยนะครับและนี่คือสี่เหตุผลนะครับที่ทำไมเราควรจะขับรถยุโรปหรือ Mercedes-Benz Bluetech Hybrid คันนี้
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
และแน่นอนครับว่าพอพูดถึงรถเบนซ์เนี่ยหลายคนจะกังวลในเรื่องของราคานะครับแต่สำหรับคันนี้นะครับจะบอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้านแน่นอนนะครับและถ้าหากว่าดูจบเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับสูงสุดไปเลยลดไป หนึ่งแสน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบๆคันกันก่อนนะครับว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจเอกลักษณ์ของ ซี สามร้อย เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่า ดาวนี้เป็นดาวลอยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะครับแผ่นเพลทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจอดอยู่เนี่ยแผ่นเพลทจะปิดไว้ นะครับแต่พอเราขับขี่ไปแล้วเนี่ยหรือสตาร์ทเครื่องแผ่นเพลทตรงนี้จะเปิดขึ้นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ซี สามร้อย Bluetech Hybrid เลยนะครับต่อมาในส่วนของไฟหน้าต้องบอกว่าเป็น แอล อี ดี Intelligent นะครับไฟหน้าตัวนี้ครับจะปรับองศาตามพวงมาลัยของเราเวลาเราขับขี่หรือจะเข้าโค้งอย่างเงี้ยทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยเห็นวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขับไปสบายใจได้เลยในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นล้ออลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กซีซี่แบบนี้นะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับเอกลักษณ์ของ ซี สามร้อย คันนี้เลยเวลามาดูด้านข้างตัวรถนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยตรงกระจกมองข้าง นะครับมีเส้นสายตัดโครเมียมขอบประตูอย่างดีเลยนะครับแล้ว feeling การปิดประตูเนี่ย นุ่มนวลมากเลยนะฮะ ปุ๊บ โอ้โห นุ่มนวลเลยนะครับเรามาดูในส่วนด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะครับเวลาขับเวลาเบรกเนี่ยคันที่ตามมาด้านหลังนี่เห็นชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับแล้วฝากระโปรงท้ายนะครับสามารถเปิดผ่านกุญแจรีโมทได้เลยนะครับก็สะดวกครับเวลาที่เราไปซื้อของมาก็สามารถที่จะกดผ่านได้เลย นะครับ อ่าเนี่ย คือพอเรากดปุ๊บเนี่ยฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับแต่ก็คือเด้งนุ่มนวลนะไม่ใช่ดีดเหมือนรถทั่วไปนะครับ เวลาจะปิดก็ ไม่ ไม่หนักมากนะครับก็คือผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับเห็นไหม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ร่องรอยจากการใช้งานนี่ถือว่าน้อยมากนะฮะ ภายในห้องเครื่องนี่ใสกิ๊กเลยนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับโครงสร้างตัวถังนะครับ สภาพกริปมากๆนะครับสภาพโดยรวมนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับเพราะของเราเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ผ่านการตรวจ inspection จากวันตุคามาเรียบร้อยแล้ววันตุคาเนี่ยจะมาเช็ครถของเราเนี่ยสูงถึงแปดสิบแปดจุดเลยนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นช่วงล่างตัวถังคัสซีระบบไฟฟ้าต่างๆ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับเพราะรถคันนี้ได้เกรด A มาเรียบร้อยแล้วนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับเราได้นะครับและคันนี้ครับยังมีในเรื่องของรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับถึงสิบปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรารับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพโดยรวมภายนอกนะครับ เนียบมากๆ ด้วยภายในเนี่ยสไตล์ก็ Luxury อยู่แล้วสไตล์เบนซ์นะครับคลาสสิกมากๆ โดยรวมเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูหรูหรานะครับ เป็นโทนสีเบจนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านบน ด้านบนตรงนี้เป็น soft touch นะครับ ก็โอเคนะครับ นุ่มนวลนะครับ ร่องรอยจากการใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวอักษรคมชัดกริบเลยนะครับ เริ่มต้นจากแผงข้างประตูเนี่ย แผงข้างประตูตรงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของ Memory Seat ให้ด้วย สาม ตำแหน่งนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ ปรับได้เลย จะเลื่อนหน้าหรือเลื่อนหลังนะครับ พนักรองขานะครับ ก็ยืดออกมาได้นะครับ ปรับเบาะพิงเอนขึ้นเอนลงนะครับ อยู่ตรงนี้ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับ เนี่ยสังเกตว่าเอ่อเกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับ คันนี้จะมีในส่วนของ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ มีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ มีโหมด Eco นะครับ โหมด Comfort นะครับ โหมด Sport Sport Plus แล้วก็ Individual สวยงามนะครับ สวยงาม คอนโซลกลางนะครับ เป็นแอร์วงกลมแบบนี้นะครับ ด้านตรงกลางเนี่ยมีอยู่ สาม จุด ร่องรอยจากการใช้งานเนี้ยมากนะฮะ ตัวอักษรคมชัดเจนนะครับ ตัดด้วยลายไม้เข้มๆ สวยๆ เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปรับอุณหภูมิเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวาเป็น Air Auto นะครับ แล้วก็จะมี Command Dial ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เพื่อให้เราเลือกโหมดเวลาเราขับขี่นะครับ เราก็สามารถที่จะหมุนดูต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับควบคุมนะครับที่หน้าจอนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะฮะ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมด Eco Sport หรือโหมดอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับ คันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า เท่ากับปีละ หมื่นสองพัน กิโล ปีละ หมื่นสองพัน กิโลต่อปี แล้วก็หารด้วย สิบสอง หารด้วย สิบสอง ก็คือเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ เดือนละพัน หารด้วย สามสิบ เท่ากับว่าเฉลี่ยรถคันนี้ขับวันละ สามสิบ กิโลเอง ถือว่าน้อยมากๆนะครับ และรถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลอย่างดีก็ขับน้อยแบบนี้ ผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะเนี่ยด้านหน้าโดยหลักแล้วนะครับ สวยงามครับ ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากนะฮะ เนี่ยดูตรงนี้ตรงนี้สวยนะ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ด้านบนเป็น soft touch แล้วก็ตัดด้วยสีเทาเงาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นโทนสีเบจออกมานะฮะ แอร์เย็นฉ่ำ สภาพกริบมาก ช่องไฟ โอเค ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ มีไฟเพดาน อ่า โอเค ค่อยสว่าง ปุ่มควบคุมไฟก็คือจะตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อืม ร่องรอยจากการใช้งานน้อยมาก มี แอร์แบ็ก แอร์แบ็ก ความปลอดภัยหายห่วงนะครับ โครงสร้างตัวถังถุงลมนิรภัยครบครันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะตอนนี้เนี่ยผมปรับ ปรับสำหรับขับขี่เลยนะครับ บางคนที่บอกว่าเฮ้ยขับเองนะครับ ก็ก็ feeling ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่บางคนบอกว่าเฮ้ย ฉันมีคนขับรถให้ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังดูนะครับ ว่าจะนั่ง feeling สบายมากแค่ไหน เพราะตอนนี้ผมปรับเบาะพร้อมขับขี่ละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังก็คือจะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งละนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ โอ้เราลองมานั่งด้านหลังนะ feeling ผู้บริหารมีคนขับให้ ด้านหลังเนี่ยผมอ่ะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ headroom อ่ะยังเหลือ <laughs> headroom ยังเหลือนั่งสบายเลย แล้วก็ legroom ก็คือ คือรู้สึกว่าเฮ้ย นั่งสบายกว้างมาก นะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ แล้วก็สภาพหนังเนี่ยยังกริบอยู่เลยนะ สวยๆเลยนะครับอันนี้ นั่งสบายนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังจะมีคอนโซลลายไม้ ไม้ก็ยังกริบอยู่นะครับ ไม่มีรอยนะครับ มีบ้าน อันนี้คือ ต้อง <laughs> ม่านยกเอง นะครับ ม่านยกเองนะครับสำหรับด้านข้างประตูนะ แต่สำหรับด้านหลังเนี่ยก็เราสามารถที่จะ กดปุ่มควบคุมตรงคอนโซลกลางได้เลยนะครับ เพราะว่ามีม่านหลังบังแดดได้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นโอเคเลยสำหรับคันนี้นะครับ จะขับเองก็สนุกจะ นั่งเป็นคนนั่งด้านหลังสไตล์ผู้บริหาร ก็ก็สบายดี นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับ ลองแต่ละโหมดว่าแต่ละโหมดเนี่ย feeling การขับขี่เป็นยังไงนะครับไป
'Cause everything will change when you open your eyes. Yeah.
feeling การขับขี่ต้องบอกว่าดีมากนะ ช่วงล่างเขาก็สไตล์เบนซ์จริงๆนะ คือแบบเก็บเก็บหลุมได้เนียนมากอะตึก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 ไม่รู้สึกกระด้างอะเออ นะคือตอนนี้ผมขับโหมด Eco อยู่นะ ก็สบายๆครับขับในเมือง คือบอกว่าข้อดีของไฮบริดเนี่ย ไม่ว่าเป็นขับทางไกลขับทางไกลเนี่ยโอเคใช้เครื่องยนต์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดขับในเมืองในความเร็วไม่ไม่สูงมากรถติดๆเนี่ยสามารถใช้แบตไฮบริดวิ่งได้เลยก็จะช่วยประหยัดน้ำมันไปอีกระดับหนึ่งเลยล่ะนะเดี๋ยวเราจะไปลองเปลี่ยนโหมดในทางที่รถน้อยๆนิดนึงนะครับทางตรงๆนะเพื่อจะได้รู้ว่าความแตกต่างของแต่ละโหมดเนี่ย feeling เป็นยังไงโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมี สามถึงสี่ โหมดด้วยกันนะครับโหมด Eco ก็สบายๆขับในเมืองนะฮะนุ่มนวลหน่อยก็เป็นโหมด Comfort นะครับแล้วก็ตามด้วยโหมด Sport แล้วก็ Sport Plus นะฮะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งคือ Individual นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับลองเปลี่ยนโหมดนะฮะเพราะว่าเจ้า ซี สามร้อย คันนี้จะมีในส่วนของ Paddle Shift ด้วยนะครับ ตอนนี้โหมด Eco อยู่นะฮะพอเปลี่ยนเป็นโหมด Comfort ปุ๊บเนี่ยคือรู้สึกว่าเครื่องยนต์ก็จะอัตราเร่งเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามโหมดนะฮะ คือตอนนี้เราอยู่ในโหมด comfort นะ เวลากดคันเร่งปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าออกตัวได้ทันใจกว่า โหมด Eco นะครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย รถเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราเร่งนะเครื่องยนต์พร้อมทำงานตอบสนองทันทีเลย คือถ้าเกิดเปิดโหมดสปอร์ตแล้วแตะนิดเดียวคือไปเลยจริงๆนะฮะ ช่วงล่างนี่คือไว้ใจได้เลย โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ใช้ paddle shift ร่วมด้วยนะเนี่ย ถ้าเกิดโหมด Sport Plus จะขนาดไหนเนี่ยโอ้โห คือ feeling คือหลังติดเบาะนี่คือใช้ได้เลยนะสำหรับ ซี สามร้อย คันนี้นะครับ ขับทางไกลเนี่ยมีมี cruise control ขับสบายเลย นะครับ ถ้าเกิดจังหวะรถโล่งๆ อยากจะลองโหมดสปอร์ตเพิ่ม feeling การขับขี่ก็ก็ทำได้ดีครับสำหรับเจ้า ซี สามร้อย คันนี้นะ โหนี่ถนนโล่งๆนะ ขอดู Sport Plus นิดนึง โห Sport Plus เลยฮะ โอ้โห บอกเลย สนุกนะครับ ขับสนุกจริง เออ คือด้วยความที่เราจะรู้สึกว่าคันนี้เป็น Exclusive นะด้วยความ Luxury เนี่ย แต่พอด้วยโหมดที่อัดแน่นมาให้ด้วยสี่โหมดด้วยกันเนี่ย เจอโหมดสปอร์ตเข้าไปผมว่าเฮ้ย ขับสนุกนะ แค่สะกิดสะกิดปุ๊บติดเลยนะ
Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are?
เรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz Bluetech Hybrid คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับในราคาไม่ถึงล้านนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ เอฟ ซี จามอย เอฟ ซี ที เค Auto Car สอง นะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ ลดไปเลยคันนี้ลดไปอีก หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยขับฟรีได้ เก้าสิบ วันนะครับผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณนั้นนะครับผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนอกจากนั้นนะครับคันนี้ยังมีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดด้วย ถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลสบายใจได้เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ซี สามร้อย Bluetech Hybrid คันนี้นะครับสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและฝากกดติดตามช่องทางออนไลน์ของเราทุกช่องทางนะครับ ที เค Auto Car สอง นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ที เค Auto Car สอง นะครับ YouTube ที เค Auto Car สอง TikTok at ที เค สอง Used Car นะครับ ไลน์ at at ที เค Auto Car สอง นะครับฝากติดตามไว้ทุกช่องทางเลยจะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมถึงโปรโมชั่นใหม่ๆจากเรา นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจ้า Mercedes-Benz C สามร้อย Bluetech Hybrid คันนี้ เดี๋ยวจ่าต้องลาไปก่อนนะครับ อยากดูรถคันไหนหรือตามหารถรุ่นไหนอยู่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรืออยากให้จ่ารีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษอีก คอมเมนต์มาเดี๋ยวจ่าจัดให้นะครับไป
You've been trying hard just to make it alone, but I can help you, baby, let me carry the load. I'll do anything to make you see what it's like, 'cause everything is different when you open your eyes. Yeah, so don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.